สวัสดีครับผมนายธนพงศ์ศักดิ์ปัญจโชติ5310060073ครับผม ครับครั้งนี้นะครับเราจะมาว่าถึงการวิเคราะห์ชิ้นงานประกอบนะครับผม มาถึงตอนแรกเราก็จะต้องการดูถึงคุณสมบัติ ของตัวชิ้นงานตัวนี้นะฮะว่ามันมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างเราก็เลือกมาที่ Tool นะครับผม แล้วก็มาตรงที่ Mass Property โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะแสดงถึงคุณสมบัติต่างๆนะฮะ ก็จะมีพวกโชว์มวล โชว์พวกพื้นที่ผิวอะไรอย่างนี้ โชว์ปริมาตร แล้วก็สามารถโชว์ center of mass ก็คือศูนย์กลางมวลได้นะครับผมแล้วก็ตรง option นี้เราสามารถมาปรับแต่ง ถึงหน่วยที่ต้องการให้แสดงนะฮะ ว่าจะแสดงเป็นมิล จะแสดงเป็นเมตร หรือ แสดงมวลเป็นกิโลกรัม หรือเป็น ปอนด์อะไรก็ได้นะฮะ แล้วกดโอเคไปถ้าเราต้องการแก้ไขครับผม โอเค มันก็จะแสดงอยู่ตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็กด ปิดไปครับผมเราสามารถปริ้นได้ด้วยนะครับ โอเค ในส่วนของมวล ในส่วนของการคำนวณน้ำหนักก็จะเป็นขั้นตอนเมื่อกี้นะฮะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการดู interference นะฮะ ก็จะเป็นตัวที่จะแสดงถึง จุดที่มันติดขัดกันที่ปรากฏในชิ้นงาน อาจจะทำให้ชิ้นงานขยับเขยื้อนไม่ได้ หรืออาจจะทำให้มีปัญหาอะไรเช่นนี้นะฮะ โดยที่ขั้นตอนในการทำเราก็ต้องดูที่ชิ้นส่วนมาตรฐานที่เราใส่ไปฮะ ก็จะเป็นพวกโบลต์พวกสกรูอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันจะมีการ เกยกันของชิ้นงานหรือ interference อยู่แล้ว ดังนั้นเราจึง suppress มันก่อน เพื่อที่จะให้มันไม่เกิดผลในการคำนวณนะฮะ ก็คลิกขวาแล้วมากดที่ suppress โอเค suppress นี่นะฮะ ทำการ suppress ทุกชิ้นส่วนที่มันเป็นชิ้นส่วนมาตรฐานนะครับผม โอเค หลังจากนั้นในตอน ขั้นตอนที่เราจะเลือก สำหรับเช็ค interference นะฮะ ให้มาที่ tool แล้วก็เลือกที่เครื่องมือ interference detection โอเค แล้วกด calculate ตรง select components ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเลือกนะฮะ ก็ให้ไปเลือกเป็นส่วนประกอบล้อหน้าทั้งหมดแล้วกด calculate ครับผมหลังจาก calculate แล้วปรากฏว่า no interference แสดงว่าชิ้นงานตัวนี้สมบูรณ์แบบนะครับผมก็ไม่มีอะไรขัดข้อง โอเคครับ ก็กดถูกต้องไป ฮะ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ